ทุกคนครับ วันนี้อยู่ที่นี่กับผม ผมอยู่ที่โครงการศุภาลัยออร์คิดปาร์คพระรามสอง วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบ้าน แปดสิบเอ็ด ตารางวา ทำไมต้องเป็น แปดสิบเอ็ด ตารางวา ผมว่าทุกวันนี้บ้าน แปดสิบ ตารางวาขึ้นไปเนี่ยหายากแล้วนะ เพราะโครงการจัดสรรส่วนใหญ่ที่ขึ้นใหม่ๆเนี่ยก็จะมี ห้าสิบ วา หกสิบ วา แต่ถ้ามีเนี่ยมันก็จะราคาที่กระโดดขึ้นไปเลย แต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ปรับปรุงใหม่ ราคาจับต้องได้ ราคาไม่แพงอย่างที่คิด ถ้าใครกำลังมองหาบ้านสวยๆ ผมไม่อยากให้พลาดหลังนี้เลย แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมข้างในบ้าน ผมฝากให้ทุกคนช่วยกดติดตามช่อง Future Home บ้านมือสอง กดไลค์หรือกดแชร์ส่งให้กับเพื่อนๆ ญาติๆ ที่กำลังมองหาบ้านสวยๆ ด้วยนะครับบ้านหลังนี้ แปดสิบเอ็ด ตารางวา ทุกคนดูนะ จากตัวบ้านถึงรั้วบ้านเนี่ยระยะพื้นที่น่าจะประมาณเกือบ เจ็ดหรือแปด เมตรเลยทีเดียว มีทางเดินหินสวยๆ มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆ ทุกคนดูต้นไม้เป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากนะครับก็จะแสดงถึงความร่มรื่น รู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติ จัดสวนเอาไว้ให้ ปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับเอาไว้ให้ด้วย พื้นที่กว้างเหลือเยอะๆเลย ข้างบ้านไม่พอ ยังมีพื้นที่เหลือหลังบ้านด้วย ข้างหลังบ้านก็อยากจะบอกทุกคนว่ามีพื้นที่เหลืออีกเยอะมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาทำเป็นหลังคาคลุม หลังบ้านก็จะทำเป็นหลังคาคลุมเป็นหลังคาโพลี พื้นที่หลังบ้าน มีเหลือๆที่สัตว์มีพื้นที่เหลือๆที่เราจะมานั่งทำเป็นกิจกรรมเป็น บาร์บีคิว ตอนเย็นๆกินหมูกระทะกันตอนเย็นๆนี่เหลือๆเลยนะพื้นที่ คือกว้างมากอย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้มีที่ดินแปดสิบเอ็ดตารางวา และที่นี่คือโครงการศุภาลัยออร์คิดปาร์คพระรามสอง ตั้งอยู่บนถนนพระรามสองซอยพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เป็นแบบบ้านสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำ พื้นที่ดินแปดสิบเอ็ดตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบตารางเมตร เป็นบ้านที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงโรงจอดรถของบ้านนะทุกคน โรงจอดรถเนี่ยเขาทำเอาไว้ ถ้าจอดรถในร่ม ก็จอดได้สองคันแต่ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆด้านหน้านะ ที่จอดต่อกันมาได้อีกถ้าเป็นรถที่ไม่ได้ใหญ่มากก็จอดได้อีกเป็น สามสี่ คันเลยแหละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกัน ประตูทางเข้าบ้านนี่ก็จะเป็นประตูเปิดออกไปได้กว้างเลยนะ ประตูไม้เป็นประตูกระจก เข้ามาเนี่ยตรงนี้คือ จะเจอกับโซฟารับแขกซึ่งจัดวางไว้เป็น ไว้สำหรับรับแขกตรงนี้ได้ ทุกคนดูหน้าต่าง ประตู หลังบ้านหน้าบ้านคือถ้าเปิดพร้อมกันเนี่ยเราก็จะได้รับอากาศที่แบบโฟโฟเย็นสบายดีเลยแหละทุกคนเชื่อมต่อกับโซนรับแขกตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เราจะตั้งโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้นะครับคือถ้าเรานั่งกินข้าวไปเนี่ยเราก็ยัง มองเห็นวิวหลังบ้านมองเห็นวิวข้างบ้าน เจอต้นไม้ที่มันอยู่ในรั้วบ้านของเราเองเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆเราก็จะรู้สึกถึง ความร่มรื่นได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติเลยนะ เดี๋ยวพาชมห้องน้ำก่อน ข้างล่างก็จะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องนะครับ ครับ ก็คือเป็นห้องน้ำที่ใช้งานได้ดี มีหน้าต่างระบายอากาศนะครับ เชื่อมต่อกับตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัว ห้องครัวก็กว้างนะครับทุกคน นะติดซิงค์ล้างจาน นี่ทำเอาไว้สำหรับที่เราจะวางเป็นเตาแก๊สนะ ปูกระเบื้องเอาไว้ให้เพื่อกันเปื้อนนะครับ มีประตูที่เราเปิดออกไป ข้างบ้านได้ ก็จะเปิดออกมาโซนซักล้างหลังบ้านนะครับ
ออกมาเลย
ออกมาเชื่อมต่อกับห้องครัวนะ ตรงนี้ก็คือเราออกมาโซนซักล้างหลังบ้าน คือโซนซักล้างหลังบ้านเนี้ยก็จะได้พื้นที่กว้างๆเลยแหละ จะมาทำเป็นครัวนอกโซนนี้อีกก็ยังได้เลยนะ ติดซิงค์ล้างจานเอาไว้ให้ฮะก่อเคาน์เตอร์เอาไว้สำหรับที่จะมาปรุงอาหารทำเป็นครัวไทยครัวนอกจัดเต็มได้เลย มีหลังคาคลุมกันแดดกันฝนเอาไว้ให้ด้วยแหละ เดี๋ยวเดินอ้อมมาด้านหลังบ้านนะ ทุกคนก็จะมี ห้องแม่บ้านด้วยนะ ตรงนี้ทำเป็นห้องแม่บ้านได้ที่อยู่ มีประตูเข้าออกจากตัวบ้านใหญ่ ก็สามารถที่จะเข้าออกทางนี้ได้เลย แม่บ้านก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวของเขานะ เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปชมข้างบนบ้านกัน ขึ้นมาข้างบน ตรงชานพักเนี่ยก็ยังจะมีเป็นหน้าต่างที่เราเปิดรับแสงรับอากาศถ่ายเทได้ด้วยนะตรงนี้ ข้างบนก็จะมีโคมไฟระย้า ตรงโถงบันได ขึ้นมาข้างบน สเปคพื้นก็จะเป็นพื้นไม้ปาเก้ และตรงนี้ผมยืนอยู่เป็นโถงหน้าห้อง ก่อนจะแยกย้ายกันเข้าไปแต่ละห้อง ก็ยังมีพื้นที่โถงเหลือที่เราจะมา ทำเป็น Family Room จะมาทำเป็นห้องนั่งเล่น เอาโซฟามาตั้ง ไว้คุยกันก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้าห้องของแต่ละคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูห้องนอนใหญ่กันก่อนเลย ห้องนี้จะเป็น Master Bedroom ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีความกว้างนะ จะได้พื้นที่ข้างบ้านที่อยู่ใกล้ๆต้นไม้ต้นใหญ่ๆ มีหน้าต่างที่จะเปิดรับลมชมวิวบรรยากาศข้างบ้าน มีระเบียงด้านหน้าบ้าน ติดไฟดาวไลท์เอาไว้ให้ ตรงนี้จะมีพื้นที่ที่เราจะมา จัดวางเป็น walk-in closet ได้ด้วยนะ บิวเป็นตู้เสื้อผ้า ห้องนอนใหญ่มีแอร์แถมให้ด้วยนะ แอร์ไดกิน แน่นอนห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำส่วนตัวให้ ห้องน้ำส่วนตัวนะครับอันนี้ปูกระเบื้องให้ใหม่เลยนะ มีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า ตัวนี้มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูระเบียงด้านหน้าบ้าน หน้าบ้าน คือหน้าบ้านเนี่ยมีระเบียงที่เราเปิดประตูออกมาได้เดินออกมานิดเดียวก็ มองเห็นหมดเลยนะหน้าบ้านเนี่ยแขกไปใครมา ลมพัดดีมากเลยบ้านหลังนี้ ลมใต้พัดเข้ามาเย็นสบายๆเลยแหละ มีต้นไม้ต้นใหญ่มากอันนี้อยู่ในรั้วบ้านของเรานะทุกคน เป็นต้นไม้ของเราเอง หน้าบ้านของเราก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลยนะ อันนี้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยอยู่ในรั้วบ้านของเรานะทุกคน คือบรรยากาศดีมาก ลมใต้พัดเข้ามาเย็นสบายสบาย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนสองกัน ห้องนอนสองนี่เราก็เดินผ่านห้องโถงมานะ อันนี้คือห้องนอนสอง ขนาดความกว้างของห้องนอนสองก็วางเตียงหกฟุตได้ด้วยนะ มีหน้าต่างสองฝั่งเปิดระบายอากาศ เปิดชมวิวหลังบ้านได้ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ คือจริงๆห้องน้ำเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าออก จะใช้ห้องน้ำแชร์กัน ระหว่างห้องนอนสองกับห้องนอนที่สามคือห้องน้ำเนี่ยก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดเลยนะ ติดสุขภัณฑ์ให้ใหม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ สวยเลย ออกจากห้องนอนที่สองมาก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมเป็นห้องนอนที่สาม คือขนาดของห้องนอนสามเนี่ยก็สามารถที่จะวางเป็นเตียงหกฟุตได้เหมือนกันเลยนะ มีหน้าต่างสองฝั่งที่เปิดระบายอากาศ เปิดรับแสงธรรมชาติได้ดี ฝั่งห้องนอนห้องนี้ก็จะอยู่อีกเป็นฝั่งหนึ่งของหน้าบ้านนะครับก็คือแขกไปใครมาเนี่ยก็จะมองเห็นด้านหน้าบ้านตรงนี้หมดเลย ห้องนอนตรงนี้มีแอร์แถมให้ด้วยนะ ตรงนี้เป็นแอร์ไดกิ้ง หน้าต่างสองฝั่ง แล้วก็ห้องนอนที่สามเนี่ยเราก็จะใช้ห้องน้ำแชร์กันกับห้องนอนสอง สำหรับทุกคนที่ชมคลิปบ้าน แปดสิบเอ็ด ตารางวาหลังนี้แล้วสนใจ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สี่ หก แปด แปด หก หก ก็ได้ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Future Home บ้านมือสองของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปบ้านดีๆ สวยๆ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ